เดี๋ยวเรามาดูรีโมทกันนะอันนี้คือรีโมทของ XAG นะครับแล้วก็อันนี้คือภาพงานนะ อันนี้คือต้นไม้ที่ตรงหัวแปลงเนาะจริงๆเราทำแผนเนี่ยเราสามารถ ครอบเรียกว่าจุดห้ามบินนะจุดห้ามฉีดเลยจุดห้ามบินเนี่ยได้ ในตัวรีโมทเลยนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นระบบที่ RTK พอเป็น RTK เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้อง บินทำแผนนะเราสามารถทำแผนในตัวภาพทางอากาศได้นะครับแล้วก็ขอบจุดห้ามฉีดได้จุดห้ามบินได้นะฮะอันนี้เราเป็นการบินกลับหัวที่ ในแปลงเนาะแล้วก็มีการยกหัวถูกไหม
ครับ
มีการยกหัวแปลงเรายกกี่เมตร
จะยกประมาณเมตรหนึ่งครับ
เมตรหนึ่ง ยกเมตรหนึ่งนะรอบนี้ยกเมตรหนึ่งนี่คำว่าเมตรหนึ่งจากการตั้งค่า
จากการตั้งค่าในแปลงครับ
ครั้งเริ่มต้น นะตั้งค่าในแปลงนี้เราคือ2เมตรครึ่งนะก็จะยกประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็การยกของเขาเนี่ยจะยกได้ตั้งแต่5เมตรจนถึง15เมตรถูกไหมอันนี้เราเริ่มยกที่
10 เมตรครับ
10เมตรนะฮะ10เมตรนะโอเค อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นบินกัน อ้าวเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองการใช้จริงนะครับของ XAG P60 นะครับในวันนี้คือรีโมทของ XAG P60 วันนี้มาที่หน้าจอใหญ่เลยนะครับแล้วก็สามารถทำแผนได้ในหน้าจอด้วยอันนี้คือรีโมทนะครับก็รีโมทเนี่ยรุ่นนี้สามารถบังคับไกลได้ประมาณ2กิโลนะครับแล้วก็ใช้ระบบ RTK ตรงนี้มี base RTK ที่หนองม่วงนะครับก็จะแม่นยำคำว่า RTK เนี่ยจะแม่นยำมากก็คือระดับเซนติเมตรเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า P60 มีรอบนี้มีอะไรบ้าง P60 เนี่ยจะเป็นโดรนไซส์ประมาณ30 ลิตรแล้วก็บรรทุกปุ๋ยได้ประมาณ25 กิโลกรัมแล้วที่สำคัญเนี่ยมีขนาดเล็กกว่านะครับลำเล็กกว่า20 ลิตรในปัจจุบันนะครับของแบรนด์อื่นๆนะครับเพราะว่าใช้พื้นที่ในการขึ้นบินน้อยแล้วก็พับเก็บสะดวกนะครับสามารถทำงานได้คนเดียวนะครับ XAG P60 เนี่ยมาด้วยระบบ Flight Control นะครับเป็น Super X5 นะครับซึ่งจะมีความชาญฉลาดมากกว่าเดิมแล้วก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าคำนวณนะด้วย AI ได้อย่างแม่นยำกว่านะครับแล้วก็มีวิธีการเขาเรียกว่ามีฟังก์ชันการใช้งานที่เยอะกว่านะครับแล้วก็นี่เลยครับตัว เรดาร์นะครับเรดาร์นี่มาใหญ่เลยแล้วเป็นเรดาร์แบบ3มิติด้วยสามารถสแกนทั้งสามารถที่จะพื้นที่ไม่สม่ำเสมอพื้นที่ชายเขาพื้นที่บนเขาหรือพื้นที่ที่เป็นพืชไร่พืชสวนโดยเฉพาะพืชสวนเนี่ยสามารถที่จะนะคำนวณได้แล้วขึ้นลงอย่าง smooth ไม่กระโดดไปกระโดดมาเหมือนรุ่นอื่นนะครับแล้วระยะการจับสิ่งกีดขวางได้ถึง 1.5 ถึง 100 เมตรเลยนะครับอ้าวตามมาด้วยนี่เลยครับตัวมอเตอร์นะครับมอเตอร์แบตเตอรี่ใช้ก้อนเดียวนะครับที่ 20,000 แอมป์นะครับแต่ทำงานได้นะครับแล้ว30 ลิตรด้วยเพราะว่าอะไรเพราะมอเตอร์เนี่ยกินไฟน้อยกินไฟแค่ 2,200 วัตต์เองนะครับ 2,200 กิโลวัตต์เองนะครับนะแล้วก็ใบพัดนี่นะครับ เห็นไหมตรงเตงยังมาเหมือนเดิมช่วยเรื่องของการ balance การเสถียรแล้วก็การกระจายละอองยานะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับองศาของใบพัดนะครับองศาของใบพัดเนี่ยจะมาแบบงุ้มๆแบบนี้คือสร้างลมกดนะทำให้ กดยาลงนะครับ แต่ลมเนี่ยไม่แรงมากไม่ทำลายต้นพืชเดี๋ยวเรามาดูกันไม่ทำลายจริงหรือเปล่านะครับอ้าวตามมาด้วยนี่เลยนะครับ หัวฉีดจานเหวี่ยงนะครับ เป็นหัวฉีดจานเหวี่ยง2ชั้นนะครับละอองกระจายตัวได้ดีขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นนะฮะและที่สำคัญเนี่ยไม่มีฟันหลอด้วยถ้าเกิดว่าเราบินต่ำบินเตี้ยนะครับก็จะไม่หลอด้วยนะครับอันนี้คืออัตราการไหลของน้ำก็อยู่ที่ประมาณ15ลิตรต่อนาทีจากตรงไหนนี่เลยคือปั๊มเลยนะครับมาที่ปั๊มนี่นะฮะ ปั๊มนี่ก็จะเป็นปั๊มแบบ flexible ปั๊มนะครับเป็นปั๊มที่อัตราการไหลของปั๊มคือ15ลิตรต่อ1นาทีนะครับ2ปั๊มมาด้วยจุกๆเลย30ลิตรต่อนาทีนะครับที่สำคัญเนี่ยนะครับตัวนี้ซ่อมง่ายเพราะเป็น flexible ปั๊มนะครับแล้วก็การคำนวณเรื่องของน้ำที่ออกเนี่ยไม่สวิงนะครับเพราะคำนวณจากอัตราการเร็วรอบของมอเตอร์แทนนะส่วนเรื่องของน้ำในถังนะครับปริมาตรน้ำในถังเนี่ยผิดเพี้ยนไหมนะครับตัวนี้ใช้แรงดันวัดนะครับจะไม่ผิดเพี้ยนนะนั้นยาหนักยาเบายาฟองไม่มีปัญหาสามารถใช้งานได้เลยฮะเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเนียนเนียนขนาดไหนอ้าววันนี้เราบินอะไรนะวันนี้เฮียบินข้าวโพดเราจะมาลองในข้าวโพดกันแล้วข้าวโพดต้นเล็กดูซิว่าข้าวโพดต้นขนาดเนี้ยลมของโดรนเนี่ยจะพัดต้นหักไหมแล้วละอองของยาจะลงอย่างทั่วถึงแล้วก็ดีไหมนะครับรอบนี้เราฉีดอะไรแล้วรอบนี้เฮียฉีด หนอนด้วยฉีดยาหญ้าด้วยไปพร้อมๆกันเลยนะอัตราการใช้น้ำของเฮียรอบนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก5ลิตรต่อไร่นะครับนะเพราะปกติเนี่ยยาหนอนเนี่ยเราไม่เกิน4ลิตรไม่เกิน5ลิตรต่อไร่ส่วนยาหญ้าก็ตั้งแต่5-6ลิตรต่อไร่นั้นรอบนี้เฮียใช้อยู่ที่ประมาณ5ลิตรต่อไร่นะครับแล้วก็ ละอองยาเนี่ยของตัวเนี้ยสามารถปรับละอองได้ตั้งแต่50ไมครอนถึง400ไมครอน50คือละอองหยาบ400คือละอองละเอียดรอบนี้เราเอาแค่สัก100ถึง120ไมครอนก็พอนะครับคิดว่าน่าจะลงได้นะครับอ้าวเตรียมตัวนะครับ อ้าวเติมยาได้เลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยของเขาเนี่ยจะมี นี่ครับแบตเตอรี่ของ XAG P60 คือเป็นแบตเตอรี่ที่เป็น 20,000 มิลลิแอม 20,000 มิลลิแอมก็จริงนะแต่รอบนี้เทคโนโลยีแบตนะครับสามารถบรรจุน้ำได้30 ลิตรเลยนะครับนะฮะรอบชาร์จอยู่ที่ 1,500 รอบชาร์จนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครมี P100 Pro หรือ P100 เนี่ยเราก็สามารถใช้แบตเตอรี่ของ P100 หรือ P100 Pro ใส่ได้นะครับแต่ต้องขึ้นบินอยู่ที่ไม่เกิน 20 ลิตรนะครับถึงจะขึ้นบินได้นะครับโอเค เตรียมตัวนะฮะบรรจุสารเคมีเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นบินกันรอบนี้เราจะขึ้นบินอยู่ที่ 20 ลิตรใช่ไหมโอเคเรียบร้อย 20 ลิตรนะครับ ปิดฝาให้สนิทนะครับเช็คให้เรียบร้อย สนิทไหมอ้าว ปิดให้แน่นนะ แล้วก็รีเช็คนะครับ ทุกตัวนะฮะ เรียบร้อยไหมอ้าวเรียบร้อยปุ๊บก็ขึ้นได้ นะวันนี้เราจะบินที่ความเร็ว4เมตรต่อวินาที ความสูง2เมตร50แล้วก็ลายบิน4เมตรนะครับนะ เอาเลยครับ อ้าวละอองนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีปัญหานะครับเรื่องของละอองก็ยังถือว่าลงสู่เป้าหมาย นะ อันนี้เราลง5ลิตรต่อนาที5ลิตรต่อไร่เนาะ5ลิตรต่อไร่ โอเคอ่ะ และนี่นะครับคือบททดสอบนะครับ ก็เรียกว่าถ้าเราช่วงก็เรียกว่าลมเนี่ยถือว่าลมลงดีนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของต้นข้าวโพดล้มต้นหักนะครับเพราะว่าเราลงถึง2เมตรครึ่งนะครับก็ถือว่าอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นต้นเล็กก็ไม่ต้องกลัวว่าหักนะครับข้าวโพดนะครับลมเนี่ยถือว่า ลมไม่แรงแต่ว่าสังเกตดูว่าน้ำยากดลงดีมากนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเฮียจะมีบททดสอบอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับขอบคุณครับ